จ๊ะจ๋า พริมรตา เปิดบ้านที่เขาใหญ่บรรยากาศธรรมชาติมาก น่าอยู่ ใหญ่โตอลังการจ๊ะจ๋า พริมรตา เปิดบ้านที่เขาใหญ่ บรรยากาศธรรมชาติมาก มีเวลาเมื่อไหร่ก็มักจะขับรถไปตรวจงานทันทีสำหรับนักแสดงสาวจ๊ะจ๋า พริมรตา กับการสร้างบ้านพักที่เขาใหญ่ เพื่อเป็นของขวัญให้กับตนเองและครอบครัวล่าสุดจ๊ะจ๋า พริมรตาได้อัปเดตให้เห็นถึงตัวบ้านที่สร้างใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอยู่ในช่วงกำลังลงเฟอร์นิเจอร์ และตกแต่งภายในอยู่ค่ะโดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าเฟอร์นิเจอร์ฟอร์นิใจจัสมินบอกหนูขอจองขวนโซฟานะแม่ ตัวขาวๆนะ เรียกว่าทั้งสวยและลงตัวไปหมดทุกมุมเลยจริงๆ ที่สำคัญบ้านหลังนี้ยังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่รายล้อม เห็นแล้วชุ่มฉ่ำต่อร่างกายและหัวใจสุดๆเลยจ้า จะเป็นบ้านที่สวยและอลังการท่ามกลางธรรมชาติขนาดไหน ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ